ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์ Fashion Secretia วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 4 นะคะของอีเวนต์ 4 เนาะ4แหละ อีเวนต์เริ่มวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้วันจันทร์วันที่ 4 นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ฮีโร่ของเราส่วนหัวกับส่วนตัวของ Spike อยู่ที่เลเวล 48 นะคะ แล้วก็ Spike เปลี่ยนชุดเป็นขั้นที่ 2 แล้วเนาะแล้วก็ได้เปลี่ยนชุดไปให้ทุกคนดูแล้ว แล้วก็ผู้ช่วยในขั้นที่ 6 นะคะ เป็นพิงกี้พายนะคะ โพนี่น้ำพิงกี้พายตัวสีชมพูน่ารักสดใสแบบนี้เลย และขั้นที่ 5 เราก็ได้รางวัลเป็นฮิปโปกิฟสคูทารูไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้พาน้องไปลงบ้านนะคะ รางวัลขั้นที่ 6 จะเป็นโพนี่น้ำสคูทารูละ ใกล้ละสวิตตี้เบลก็จะมีเพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาคุณฮิปโปกิฟมาลงบ้านก่อน น้องก็จะเปลี่ยนร่างยังไม่ได้เนาะนี่ขนน้องฟูมาก อุ้ยบอลลูนเล็กโคตรน่ารัก ดูดูดูบอลลูนเล็กน่ารักมาก น่ารักโคตร อุ้ยบ้านมีลูกโป่งด้วยน่ารัก บ้านตกแต่งน่ารักมากเลยนะ เออ น่ารักจริง ดูทุกคนซูมผ่านตรงนี้นะคะ เห็นอะไรไหม เห็นเพนกวิน เพนกวินของน้องสวิตตี้เบลนะคะ ยืนอยู่ เดี๋ยวพาสกูตาลูลงบ้านก่อน นี่น้องเป็นฮิปโปกิฟนะคะร่างฮิปโปกิฟน่ารักมาก แต่ว่ายังอัปเกรดไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ผ่านขั้น 6 ต้องผ่านขั้น 6 ก่อนถึงจะสามารถอัปเกรดน้องได้นั่นเอง นี่ดูน้องเดินน่ารักตัวเล็กๆน่ารัก น่ารักมาก อู้ มีคนทิ้งหีบมาให้ด้วยนะคะ หีบหัวใจ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่มาส่องแล้วก็ทิ้งหีบให้เรานะคะ ขอบคุณจริงๆ นี่น้องก็เดินไปละ นี่ไงเพนกวินนะคะ เพนกวินผ้าพันคอชมพู ใครเอาไปใส่ให้ตัวอะไร เม้นบอกได้นะ ดูดูดูน้องเดินตามไม่ทันนะเนี่ย น้องบั๊กโคตร ดูนี่ เจ้าของเพนกวินเดินมานี่แล้ว ให้สวิตตี้เบลเปลี่ยนร่างเป็นฮิปโปกิฟเป็นเพื่อนสกูทารูก่อนดีกว่า เดี๋ยวพอได้ครบทั้ง3ตัวค่อยมาเปลี่ยนร่างเป็นโพนี่น้ำด้วยกันนะ นี่พอเป็นร่างฮิปโปกิฟเพนกวินเดินตามทันเลยเห็นไหมนะคะ แล้วก็ตอนเช้านะคะ เราไปรับเรนโบว์เรนเดียร์บินได้มานะคะ เกือบหลุด ถ้าไม่ตื่นมาก็คือหลุดไปแล้ว มาดูกันอ้าวน้องอยู่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่กับแก๊งกวางเรนเดียร์ทั้งหลาย นี่มีทวายไลท์กับอาโรวิเชียสนะคะ มาบิน ได้เรนโบว์เรนเดียร์บินได้ น่ารักมาก นี่น้องอยู่ในคอลเลกชันนี้นะคะ คอลเลกชันเรนเดียร์ในตำนาน แล้วก็รางวัลคอลเลกชันนะคะ เป็นโพนี่นักสืบ จะกดรับเลยละกัน นี่ โพนี่นักสืบสุดเท่ ทำไมโพนี่นักสืบถึงมี cutie mark เป็นผึ้ง สงสัยไหม แล้วก็รับอีกตัวหนึ่งก็คือบัตเตอร์นัทนะคะ พาไปลงบ้านอีกตัวหนึ่ง นี่ บัตเตอร์นัทอยู่บ้านหลังนี้ นี่ ครอบครัวนี้ชื่อครอบครัวอะไรนะ ครอบครัวเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร นี่บัตเตอร์นัทนะคะ อยู่ในคอลเลกชันคลั่งถั่ว อ๋อ อยู่กับพิตาซิโอกับโอ๊กนัท เราเหลือโคโคนัทครีมนะคะ อีกตัวเดียว ก็จะได้เพชร 80 เม็ดแล้ว หวังว่าโคโคนัทครีมจะมาเป็นอีเวนต์โซเชียลแบบนี้ให้ทำเหมือนกับบัตเตอร์นัทนะคะ แต่ว่าอีเวนต์โซเชียลอาทิตย์นี้เป็นใคร เนี่ยเราเล่นอยู่ นี่เป็นนักช็อปนะคะ นักช็อปรอบรู้นะคะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 52 นะคะ ถ้าเล่นผ่านก็น่าจะได้รั้วด้วยนะ 15 อัน รั้วน่ารัก แล้วก็มีอีเวนต์เดี่ยวมานะคะ ให้เก็บผึกธาตุในมินิเกมเหมืองคริสตัลให้ได้ 150 นะคะ เก็บผึกธาตุให้ได้ 150 น่ะ ยากอยู่นะ รีบเล่นนะทุกคน ใครที่มีล้อเหมืองอะเยอะก็ดี ได้เล่นหลายครั้ง แต่เราเหลือแค่3ละ เราเล่นได้แค่ทีละ3นะคะ ต้องรอ cooldown อีก แล้วก็พาใครนะ โพนี่นักสืบมาลงบ้านนะคะ บ้านหลังไหน อุ้ย บ้านใกล้อยู่เนี่ย บ้านติดขอบชายแดนเลยทีเดียว นี่ โพนี่นักสืบนะคะ ดู cutie mark เขาสิ เป็นรูปผึ้ง นี่ โพนี่นักสืบ เห็นหมวกของเขาก็บอกได้เลยว่าเขาเป็นนักสืบมือเก๋า เป็นสายสืบที่เปิดเผยความจริงได้เสมอ เกี่ยวอะไรกับผึ้ง นี่อยู่ในคอลเลกชันม้าหนุ่มผู้เรียบง่ายนะคะ ขาดอีกหนึ่ง ก็คือโพนี่ขี้อาย โพนี่ขี้อายจะเป็นม้าหนุ่มอยู่เหรอ ดูขนตาสิ ขนตาขนาดนี้เป็นผู้หญิงไหม หรือว่าน้องเป็นลูกสาวเหรอ นี่บ้านขนมปังผิงนะคะ เป็นของตกแต่งนะในรางวัลคอลเลกชันนี้ ไม่ได้เกล็ดหิมะ ตอนนี้เกล็ดหิมะเราสะสมได้ 85 แล้วนะคะ ขาดอีก 5 จะได้แลกชิฟฟ่อนรัฟเฟิลแล้ว ลูกโก้ ลูกแก้ว ลูกแก้วเรายังอยู่ที่ 40ไหม 40 แหละ ใช่ ยังอยู่ที่ 40 นะคะ ยังแลกอวตารหายากไม่ได้เลย โอเค แล้วก็มาดู อันดับ community ของเรานะคะ อยู่ที่อันดับ 77 นะคะ ก็พยายามต่อสู้มาแล้วทั้งวันนะ ก็ยังไม่ตก top 100 แต่ว่าก็อันดับต่ำอยู่ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะไปต่อสู้นะคะ นี่แหละ มาอัพให้ดูเท่านี้นะคะ วันนี้ ไม่มีอะไรเรามาต้อนรับน้องสกูทารูกิฟฟอนนะคะ เอ้ย ฮิปโปกิฟ นี่ ฮิปโปกิฟ นี่ มาเดินอยู่นี่แล้ว ก็มาต้อนรับแล้วก็มาอัปเดตให้ดูว่าเราอยู่ขั้นที่ 6 แล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อตัวอะไรเพิ่ม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันที่ 5 เนาะ ก็ขอตัวไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย